สวัสดีค่ะ พบกับมิ้วเขมสรหนูขาวค่ะ เรามาพบกันทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาสบายๆแบบนี้ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการ Drive it Easy สนุกขับสนุกรู้ คุณผู้ชมคะ การจดทะเบียนรถกระบะจะแบ่งเป็น สอง แบบนะคะ นั่นก็คือรถกระบะ สอง ประตู และรถกระบะ สี่ ประตู สำหรับรถกระบะที่มีแคป เงื่อนไขในการจดทะเบียนก็จะเหมือนกับรถกระบะ สอง ประตูนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราจะนำรถกระบะไปจดทะเบียน รถกระบะที่มีการต่อเติมกับไม่ได้ต่อเติมจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน รายละเอียดเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยค่ะ สำหรับการจดทะเบียนรถกระบะ สอง ประตู ทั้งกรณีที่ไม่ได้มีการดัดแปลงต่อเติมกระบะท้าย หรือที่มีการต่อเติมกระบะท้าย เช่น ใส่โครงหลังคา ต่อเติมคอกเหล็ก จะต้องจดทะเบียนเป็นรถยนต์ส่วนบุคคล ตามลักษณะที่ต่อเติมค่ะ เช่น กระบะบรรทุกที่มีหลังคา กระบะบรรทุกไม่มีหลังคาเป็นต้น แผ่นป้ายทะเบียนพื้นสีขาว ตัวอักษร ตัวเลขและขอบแผ่นป้าย สีเขียว ส่วนการเก็บภาษีประจำปีให้เก็บตามน้ำหนักรถค่ะ สำหรับการจดทะเบียนรถกระบะ สี่ ประตูที่ไม่ได้มีการต่อเติมหลังคา และไม่ได้มีการจัดวางเบาะที่นั่งในส่วนกระบะท้าย มีข้อกำหนดดังต่อไปนี้ค่ะจะต้องจดทะเบียนเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คน มีลักษณะที่นั่งโดยสาร สอง ตอน ด้านท้ายกระบะใช้สำหรับบรรทุก ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นพื้นสีขาว ตัวอักษร ตัวเลขและขอบแผ่นป้ายเป็นสีดำ จัดเก็บภาษีประจำปีตามความจุกระบอกสูบหรือ ซี ซี ของเครื่องยนต์ค่ะสำหรับการจดทะเบียนกรณีดัดแปลงต่อเติมกระบะท้าย ทั้งใส่หลังคาและเบาะที่นั่ง สำหรับกระบะ สอง ประตูและ สี่ ประตูมีข้อกำหนดดังนี้ค่ะ จะต้องติดตั้งโครงหลังคาและจัดวางที่นั่งลักษณะ สอง แถวเพิ่มเติม ทำให้มีจำนวนที่นั่งโดยสารเกิน เจ็ด คน ที่นั่งและพนักพิงต้องยึดติดตรึงแน่นหนาถาวรกับตัวรถ โดยที่นั่งต้องมีความสูงจากพื้นกระบะถึงจุดสูงสุดของที่นั่งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า เซนติเมตร และมีความสูงจากจุดสูงสุดของที่นั่งถึงจุดต่ำสุดภายในหลังคาไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้า เซนติเมตร โดยหลังคาต้องมีความสูงจากพื้นกระบะถึงจุดต่ำสุดภายในหลังคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร จดทะเบียนเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน เจ็ด คน การจัดเก็บภาษีให้จัดเก็บตามน้ำหนักรถค่ะ แต่ถ้าหากว่าเจ้าของรถได้มีการดัดแปลงต่อเติมรถให้แตกต่างไปจากที่จดทะเบียนเอาไว้โดยไม่ได้รับอนุญาต เข้าข่ายว่าเป็นความผิดนะคะ มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ยังคงต้องย้ำเตือนกันล้างมือให้บ่อยๆและสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะต้องขอบคุณ Mazda ด้วยค่ะที่ทำให้เรื่องของการใช้รถไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมส่งคำถามมาได้เลยนะคะ Inbox มาได้ทาง Facebook Mazda Thailand มิวจะรีบหาคำตอบมาให้ค่ะวันนี้มิวและรายการ Drive It Easy สนุกขับสนุกรู้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ